ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ นี่มีหนึ่งกระบอกนะครับเนาะรีวิวนะครับ ตัวนี้มีพร้อมส่งนะครับตัวนี้พร้อมส่งนะครับเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับพร้อมส่งครับสำหรับกระบอกนี้ครับ ตัวนี้ท้ายประดูนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นท้ายประดูลายสวยๆเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ รางก็จะเป็นรางประดูนะครับ ตัวนี้รางเป็นประดูแดงนะครับแดงเข้มเลยนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นท้ายประดูเหลืองนะครับประดูเหลือง ลวดลายสวยมากนะครับนี่นะครับ คอลายนะครับ checker นะครับเนาะเจ้ามือก็เหมือนกันนะครับ checker ข้อไกก็จะเป็นสแตนเลสนะครับเนาะ ตัวนี้ระยะชักอยู่ที่75นะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่40เซนนะครับตัวนี้ ครับ เป็นปีกนะครับปีก roller นะครับเนาะ roller 55เซนนะครับตัวนี้นะครับกว้างๆเลยนะครับ roller ยิงลายสีดำนะครับ ดำบอลนะครับเนาะแล้วก็ กัดลายกระหนกเข้าไปนะครับเนาะตัวนี้ครับ ยิงลายกระหนกเข้าไป เป็น roller นอกนะครับแล้วก็เสริมยางด้านในนะครับเนาะ2เส้นนะครับ สามารถเสริมยางข้างในได้อีก2เส้นนะครับเนาะ ใต้ปีกผมก็จะ ใส่ครอบใต้ปีกไปนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับเล็งรางนะครับ กระบอกนี้ก็สามารถเอาไปติดศูนย์ได้นะครับเนาะตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนชอบแบบศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องเชือกนะครับเนาะร่องเชือกวิ่งอยู่ด้านล่างได้นะครับเนาะ หรือว่าจะเอาไปใส่แบบ auto lock นะครับเนาะแล้วก็ เหน็บสายได้นะครับแล้วก็สายวิ่งใต้รางได้นะครับสำหรับกระบอกนี้นี่นะครับ จะเป็นร่องเชือกนะครับเนาะร่องเชือกอยู่ตรงปลายนะครับ นี่ นะครับ ร่องเชือกอยู่ นะครับ อยู่ใต้รางนะครับเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเล็งรางแบบร่องเชือกนะครับเนาะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ทักมาได้นะครับพร้อมส่งกระบอกนี้นะครับ นี่นะครับ ปิดท้ายอลูมิเนียม หนา4 มิลนะครับลายสวยๆนะครับสำหรับประดูตัวนี้ เป็นประดูเหลืองครับ ประดูเหลืองลายแบบจัดๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับดูลวดลายครับ ชัก75ปีก roller 55เซนนะครับ พูดถึงว่าปีก roller 55เซนนี่ไม่ต้องเสริมยางก็ได้นะครับแรงนะครับเนาะครับ อยู่ที่เราตัดยางอีกทีนะครับเนาะ ตัดประมาณ23 24ก็แรงมากเลยนะครับเนาะสำหรับปีก roller นะครับ ซูเปอร์ลีนนะครับ roller เปลือยนะครับ นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นแก้มแบบเรียบๆนะครับเน้นลวดลายนะครับ ลายไม้เนาะ ลายไม้สวยๆนะครับ เน้นลวดลายถ้าลูกค้าท่านไหนทักมาก็พร้อมส่งนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0812815459 นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ 0812815459 ครับ ช่างมณเฑียรนะครับ นี่นะครับ ท้ายก็จะมีเว้านิดหน่อยนะครับเว้าท้ายนิดหน่อยนะครับ เว้าท้ายปิดท้ายอลูมิเนียม4 มิล แข็งแรงเลยนะครับเนาะตัวนี้แน่นหนานะครับสำหรับพันท้ายนะครับเนาะครับ ประทับกับร่องไหลได้พอดีพอดีนะครับเล็งราง เล็งง่ายนะครับหลังอ่อนนะครับเล็งง่ายครับ checker ก็ที่ผมแกะลงไปก็แบบลึกๆเลยนะครับสำหรับลาย checker นะครับ ประดู่ทั้งลำนะครับ เป็นเล็งรางร่องเชือกนะครับเนาะถ้า ลูกค้าเปลี่ยนขาจับท่อเป็น auto lock นะครับก็สามารถ สายวิ่งใต้รางได้นะครับเล็งรางแล้วก็สายวิ่งใต้รางได้นะครับเนาะครับเหน็บสายนะครับเนาะ ไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนถนัดเล็งรางนะครับเนาะ แต่จะมีความปลอดภัย ในการใช้นะครับสายวิ่งใต้รางนะครับสำหรับ รางตัวนี้นะครับเนาะ เหมือนกับรางปืนศูนย์ทั่วไปนะครับที่ทำนะครับ นี่นะครับลวดลาย ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ 3,900 บาทนะครับเนาะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ครับพร้อมส่ง 3,900 เป็นราคาโอนนะครับแต่ถ้าปลายทางก็จะเพิ่มอีก200นะครับ ตัวนี้ 3,900 นะครับก็ สนใจทักมาได้นะครับ ชัก75ปีก โรลเลอร์เปลือย55 เซนเสริมยางข้างใน2เส้นนะครับ ครับเน้นย้ำนะครับ ครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ สำหรับกระบอกนี้พร้อมส่งนะครับ จะทำขึ้นมาอีกกระบอกนะครับจะเป็นแบบชิงชันนะครับเนาะแล้วก็รางปืนศูนย์นะครับมินินะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จก็จะมารีวิวให้ ลูกค้าพี่น้อง FC รับชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ